ดูด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตือนระวังเพจปลอม อ้างเป็นกรมการจัดหางาน รับสมัครงานออนไลน์ ย้ำ งานง่ายรายได้ดีไม่มีจริง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส เผยพบมิจฉาชีพปั่นข่าวปลอมบนโลกออนไลน์จำนวนมาก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการมอนิเตอร์และรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม พบข้อความที่เข้ามาทั้งหมดถึง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อความ ข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจ สี่ กลุ่มหลักได้แก่ นโยบายรัฐบาลข่าวสารทางราชการ ความสงบเรียบร้อยของสังคมและความมั่นคงภายในประเทศ ผลิตภัณฑ์สุขภาพวัตถุอันตรายรวมถึงสินค้าและบริการที่ผิดกฎหมาย ภัยพิบัติและเศรษฐกิจ สำหรับข่าวปลอมที่มีการแชร์วนซ้ำบ่อยที่สุด สิบ ลำดับได้แก่ หนึ่ง เรื่องกรมจัดหางานร่วมกับภาคเอกชนเปิดรับสมัครงานผ่านเพจบริษัทจัดหางานออนไลน์ สอง เรื่องสินเชื่อออมสินเพื่อธุรกิจเงินกู้ด่วนกู้ได้ทุกอาชีพ สาม เรื่องธนาคารออมสินเปิดเพจสินเชื่อ จี เอส บี ออมสินปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินผ่อนจ่าย ยี่สิบสี่ เดือน สี่ เรื่องใจหวิวใจสั่นตกใจง่ายเกิดจากซี่หัวใจและถุงน้ำดีพร่อง ห้า เรื่องกลต.รับรองงานออนไลน์รับสมัครผ่านบัญชีแอปพลิเคชันสีฟ้า หก เรื่องเส้นสีขาวในตัวหอยแมลงภู่คือพยาธิ เจ็ด เรื่องความดันโลหิตสูงแก้ได้โดยการกำมือ แบมือ แปด เรื่องออมสินเปิดให้สมัครสินเชื่อผ่านเพจสินเชื่อเพื่ออาชีพอิสระ เก้า เรื่องเพจไมโมของธนาคารออมสินปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น และ ห้าหมื่น บาท สิบ เรื่อง Vending Machine Center ร่วมกับกรมจัดหางานรับสมัครคนตอบแชทออนไลน์ จาก สิบ อันดับพบข่าวเกี่ยวกับการหลอกให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆมากถึง เจ็ด อันดับ โดยส่วนใหญ่หลอกให้ลงทุนกู้เงินและหลอกให้สมัครงาน ทำให้ผู้รับข่าวสารเกิดความสับสน จึงคาดว่าอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เข้าถึงความสนใจของผู้รับข่าวสารได้ง่าย ดังนั้นหากได้รับข่าวสารใดๆ ขอความร่วมมือประชาชนตรวจสอบให้รอบด้าน เลือกเชื่อเลือกแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และถูกต้องเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ